ท่านเทวดาเสด็จมาแล้ว โปรดมนุษย์โปรดวิญญาณโปรดสรรพสัตว์แล้ว อ้าวเข้ามาเลยท่านเทวดา น้อยใหญ่มาแล้วเชิญ นั่งบนอาสนะเสวยน้ำชาให้เป็นสิริมงคลด้วย
บอกชื่อนามสกุลเลยค่ะ
ชื่อเบญจพรจันพงศ์ค่ะ สุขภาพเป็นเส้นเลือดเมื่อปีที่แล้วเป็นเส้นเลือดในสมองตีบค่ะ แล้วตอนนี้ยังมีอ่อนแรงซ้ายทางด้านซ้ายค่ะ
ณเวลานี้ยังเป็นอยู่ป่ะ
ไม่เป็นแล้วแต่ว่ามันก็ยังไม่เต็มร้อยค่ะ แต่ว่ามันแรงมันยังมาไม่
ตอนนี้เป็นน้อยลง
ค่ะ แต่เหลือนิดหน่อยอ่ะ
เป็นมากี่ปี
เมื่อปีที่แล้วอ่ะ เป็นเมื่อปีที่แล้ว
ปีที่แล้วเหรอ
จ้ะ
อ้าว การงานการเงินติดขัด
ค่ะ
สุขภาพไม่ดี
ค่ะ
เส้นสมองตีบ
ค่ะ
มีเด็กแท้งหนึ่งคนตั้งใจและหนึ่งคนหลุดเองธรรมชาติ
ค่ะ
ยังอยู่ครบหรือเปล่าท่านเทวดา
เด็กหรือท่านเอ๋ย ใช่เลยนั่นแหละนะ มีเด็กด้วยนั่นแหละครับ
เด็กอยู่ครบและต้องการให้เด็กไปเกิดหรือเปล่า
ต้องการค่ะ
ต้องการให้เด็กไปเกิดเลย ต้องใช้เวลากี่วัน
ให้เด็กไปเกิดใช่ไหมท่าน
ใช่แล้ว
เด็กสองคนใช่ไหมเล่าหนา
ใช่แล้ว
สามสิบวันนั่นแหละครับทำได้ไหมเล่าเอ๋ย
ได้ค่ะได้ค่ะ
ทำได้เลยพร้อมจ่าย
ได้เลยค่ะ ค่ะ
ชายหรือหญิงกันเล่าแล
ไม่รู้ค่ะ
ไม่ทราบ
อ้าวหลวงตาว่า จะไปให้เลยแล้วค่ะ
ชาย
ครับ
ชายชาย
มา
ชายหญิง
ครับ
แล้วไปทำอะไรให้เขา เส้นสมองเขาตีบตัน
หลวงตาไม่ได้ทำอะไรเลยวันๆมีแต่นั่งเศร้าอ่ะ
เธอเหรอหรือเขา
ครับ
เธอทำให้เขาเศร้า
ครับ
ด้วยเหตุผลอะไรทำให้เขาเศร้า
ด้วยเหตุผลอะไรรู้ไหมครับหนูไม่ได้ทำเพราะหนูว่าเศร้า
เธอเศร้าเอง
ครับ
แล้วไปอยู่ในตัวเขาเขาก็เลยเศร้า
ครับ
เหมือนคนมีปัญหาตลอดเวลา
ใช่พวกหนูมีปัญหา
เหรอเขาเลยต้องมีปัญหา
ตายก่อนกำหนด ไม่ได้เกิดหดหู่เสียใจห่อเหี่ยว <laughs> วันนี้ไรเรื่องขำ
แล้ว ไม่โกรธ
จะเหลืออะไรหลวงตา
เขาโกรธเธอด้วย
ค่ะ
สำหรับ เด็กที่เธอไปทำแท้งหนึ่งคน
ค่ะ
อ้าวชื่ออะไรจ๊ะ
ชื่ออะไรหลวงตา
ใช่แล้ว
ชื่อวินัยก็ได้หลวงตา
วินัย
ครับชื่อวินัย
กับ
น้องเป็นผู้หญิงนะหลวงตา
ชื่ออะไร
ชื่อการดา
การดาครับ
กานดา
ชื่อการดาครับ
การดา
กานดา
การดา
วันนี้นายการดา
ครับ
โอเคเขาพร้อมจะมาให้ไปเกิดแล้ว อยากจะกินอะไรบ้างบอกมา
กินครับหลวงตา
บอกไป
กินก๋วยเตี๋ยวอ่ะหลวงตา กินซูชิก็ได้นะหลวงตากินพิซซ่าก็ได้ครับ
ได้ โอเค
กินข้าวผัดก็ได้ครับ มีของกินเยอะแยะเลยในโลกนี้กินได้หมดนะครับ
โอเคเอางี้แล้วกันสามอาหารสามสี่อย่างนี่หลักแล้วก็น้ำหนมเซเว่น
ครับ
เสื้อผ้า
เสื้อผ้าเอาหลวงตา
บอกมา
อยากจะไปเป็นทหารนะครับ
ทหารบกทหารเรือ
ทหารบกดีกว่า
ทหารบกชุดลายพราง
ครับเอาสองชุดเลยไปด้วยกันก็ได้ครับหลวงตา
ผู้ ชายหญิงชายหญิงเหรอ
ครับ
ทหารเด็กชายทหารเด็กหญิง
ค่ะ
ครับ
ปล่อยสัตว์
ไปครับ
บอกมา
ไปกบนะหลวงตานะกบสองตัวปลาไหลสิบตัวปลาหมอสิบตัวพอแล้วครับ
หลายสิบหมอสิบกบสอง
ครับ ครับ
เรียบร้อยสังฆทาน
สังฆทาน สองชุดอะหลวงตา
ไหวไม่ไหว
ไหวค่ะไหวค่ะ
ทำไมดูมันง่ายดายจังเลยอ่ะ
อ๋อขอตั้ง
ทำไมเมื่อก่อนไม่เห็นมันง่ายดายอย่างนี้เลยอ่ะ
ก็ ก็ก็ตั้งใจมาแล้วค่ะตอนนั้น
เขาเพิ่งจะรู้ข่าวไงเพิ่งจะไปลงโซเชียล
แล้วทำไมเพิ่งลงอ่ะหลวงตา
อ้าวก็พวกเธอไม่มารายงานกันไง
เหรอ
เออ
โอ
พวกเธอไม่มาช่วยกัน
้
ให้แม่บวชพร้อมเลยครับ
ประชาสัมพันธ์
หนูทำทุกวิถีทางเลยไม่ได้ทักทีทำไมวันนี้มันง่ายดายไม่ถึงห้านาทีเสร็จแล้วอ่ะ
ค่ะ
พอแล้วตอนนี้เขาจัดระบบอย่างรวดเร็ว
เหรอ
ห้านาที one stop service
Stop service
เออรู้จักหรือเปล่า
ไม่รู้จัก
One stop.
เหมือนไปทำบัตรประชาชนน่ะภายในห้านาทีต้องเสร็จ
Stop เหรอ
อ๋อเราต้องพัฒนาสิเราไปใช้ระบบเก่าได้ยังไง
เหรอ
ต่อไปเนี่ย เขาเรียกอะไรว่า สื่อออนไลน์
ถึงออนไลน์เลยเหรอ
เออไม่ต้องมาไง คีย์เข้ามา
มันจะเข้าใจกันไหมอ่ะหลวงตา
อ่าก็ต้องไอไอไอคนที่มีปัญหาไงอีชั้นชื่อนั้นอันนี้อันนี้เป็นโปรเจกต์
เหรอ
ยังไม่ได้เป็นทางการตอนนี้เอามาคุยก่อน
อ้าวแล้วถ้าโมโหแล้วมันจะไป
ก็คีย์เขาไปด่ามันเด้
ขี่เข้าไปได้เลยเหรอ
เดี๋ยวเอาไอไอไอแป้นคีย์บอร์ดให้
แล้วผีจะขี่เป็นไหมอ่ะหลวงตา
มันมีแบบเสียงใส่เข้าไปเด้
อ๋อ อยากด่ามึงอย่างนี้เหรอ
เออ
อ๋อด่ามึงหน่อย
กูเกลียดกูเกลียดมึงเออ
อ๋อ
เข้าใจป่ะแล้วมันก็เป็นตัวอักษรเข้ามาหรือจะมีเสียงไปเลยก็ได้
อ๋อ
สะใจนิดหน่อยไม่ต้องกระทืบกัน
ไม่ต้องกระทืบกันนะ
ใช่มันจะเป็นกรรมอีก
อ๋อ
ระบายได้นิดหน่อย
นิดหน่อย
เนี่ยปรุด
กูเกลียดมึง อย่างนี้นะหลวงตา
อย่างนี้ใช่แล้วสบายใจแล้วไง
โล่งๆนะ
เออ
รอบเดียวไม่พอนะ
มันต้องแบบว่าให้ระบายออกนิดหน่อยเขาจะได้รู้ตัว
เนาะ
แล้วเดี๋ยวเขาสำนึกอันนี้ก็บอกว่า
เดี๋ยวเดี๋ยวขอโทษนะคะ
เห็นไหมเขาก็ออนไลน์มาขอโทษนะคะเข้าใจเปล่า
ขอรับฟัง
สาธุเราต้องพัฒนาโลกมันยุคใหม่แล้ว
เหรอ
ใช่แต่ว่ายังไม่ยังไม่มี อะไรวะละยังไม่กำหนดการเดี๋ยวมันเยอะมากต่างประเทศอ่ะ
ครับ
โอ้เดี๋ยวนี้เขาก็ดูดวงกันอะไรวะ ในในอะไรวะใน Facebook แล้วไง
ครับ
อันนี้เราก็สื่อใน Facebook แต่ว่าต้องบวชจริงจังอาจจะมีกล้องมอนิเตอร์ปิดทุกวัน ไปวัดไหนต้องรายงานมาอย่างนี้เออ เราต้องอำนวยความสะดวกให้เด็กได้ไปเกิดเยอะ
เนาะ
ๆอ้าวเด็กจะได้ไปเกิดไง
ครับ
ถ้ามันไม่ผ่านก็ไม่ได้เกิดเดี๋ยวมันก็เดี๋ยวมันก็เดี๋ยวมันก็ไลน์มาใหม่
ครับ
<laughs> ไม่ผ่าน
ไม่ผ่าน
ไม่ผ่านเพราะว่า ยังเจ็บอยู่เงินก็ยังจนอยู่ปัญหาก็ยังมีมากอยู่ เข้าใจยัง
อืม ครับ
เราพัฒนาเพราะว่า อนาคตอนาคตมันทันกับโลกหน่อย
ครับ
ตามนี้
ครับ
อ้าวเรียบร้อยห้านาทีบ๊ายบายจบ
ครับหลวงตา
โชคดี
ไปรวดเร็วนะ
<laughs> ดีเด้
จบเร็วไปเร็วนะหลวงตา
รอมานานแล้วไง
ใช่ทำมานาน
จะให้ลูกค้ารออีกอะไรอีกอ่ะ
ครับ
ต้องบริการอย่างรวดเร็วตั้งใจบวชนะบอกไปด้วยกำชับไป
ค่ะ
ตั้งใจบวชนะ
ค่ะค่ะ
เดี๋ยวไปไหนไม่ได้นะหลวงตาก็อยู่ด้วยกันต่ออีกนะ
ใช่เลย ใช่ใช่เอามาตั้งใจบวชตามนี้
ค่ะจะตั้งใจค่ะ
ครับหลวงตา
ก็ตั้งใจมาเรื่อยๆ
บ๊ายบาย
ลาหลวงตานะคะ
เอารายต่อไป